สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ค่ะ คลิปนี้ก็เป็นดวงความรักของชาวราศีเมถุนในช่วงเดือนมีนาคม ปี 2566 นี้ เป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงกับทุกคนได้ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตก สามารถดูควบคู่กันได้ทั้งลัคนาและราศีค่ะ นกเปิดพลังงานของคุณเอาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดเพิ่มกันอีกทีหนึ่ง เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า พลังงานความรักของชาวราศีเมถุน คุณน่าจะได้คุยได้สานความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้เหมือนคุณเจอคนที่ใช่ คนที่คุณรู้สึกดีกับเขามากๆเลย เป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆนะ เหมือนเป็นคนที่คุณปรารถนาที่จะเจอ เป็นคนที่คุณอยากจะจริงจัง อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ด้วย เขามีพลังงานของเนื้อคู่ของคุณอยู่ เขาอาจจะเด็กกว่าคุณ เป็นคนเด่นคนดัง คนมีชื่อเสียงในกลุ่มในวงสังคมของเขาก็ได้ หรือเป็นคนที่มีใบหน้าที่อ่อนกว่าวัยนะคะ มีพลังงานของชาวราศีกุม ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุลม เมถุนตุลกุม ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน บางท่านบางคนเป็นรักต่างวัยได้ด้วย ในช่วงนี้ชาวราศีเมถุนคุณมีเสน่ห์มากๆเลย แล้วคนคนนี้เข้ามาทำให้คุณรู้สึกมีความหวังในเรื่องของความรัก รู้สึกศรัทธากับความรักครั้งนี้มากๆ ความสัมพันธ์นี้เป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่เข้ามาในชีวิตคุณ แต่ขึ้น The Moon เนี่ยนกรู้สึกว่าอาจจะเป็นความรู้สึกของคุณที่รู้สึกกังวลใจ ความกลัวก็ได้ ความคิดมากของเราก็ได้นะ เป็นอารมณ์ความรู้สึก ไม่แน่ใจ หรือความสัมพันธ์นี้อาจจะยังไม่ชัดเจน เพราะว่าเพิ่งเริ่มต้นคุยสานความสัมพันธ์กันอยู่ก็ได้ แต่คุณไม่ต้องกลัวนะคะ พลังงานของ The Moon เนี่ยอาจจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกของเราเองก็ได้คือหน้าไพ่อ่ะขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยดีหมดเลยนะคะ 10 ใบเนี่ย เพราะฉะนั้นใบนี้อาจจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกของเราเองก็ได้ชาวราศีเมถุนคุณไม่ต้องกลัวนะคะ คนคนนี้มีพลังงานของเนื้อคู่ของคุณนะคะ เขาอาจจะเป็นคนเก่าคนที่คุณเคยคุยแล้วกลับมาคุยกันอีกก็ได้ หรือว่าถ้าคุณไม่มีคนเก่า ก็อาจจะเป็นคนในอดีตชาตินะคะ ที่คุณรู้สึกถูกชะตากับเขามากๆ รู้สึกคุ้นเคย รู้สึกเป็นกันเอง รู้สึก ถูกชะตาอย่างบอกไม่ถูกนะคะเขามี ดวงเนื้อคู่ของคุณอยู่เพราะขึ้นเดอะซันกับ10เหรียญเนี่ย เป็นคู่บุญคู่บารมีเป็น คู่ที่ เกื้อกูลกันส่งเสริมซึ่งกันและกันด้วย ความสัมพันธ์นี้อาจจะมีในเรื่องของระยะทางก็ได้ ขึ้นพลังงานของ Temperance นะคะ ก็ อาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะต้องมีการติดต่อสื่อสารกันหรือว่าเดินทางมาหากันก็ได้ เขาอาจจะเด็กกว่าคุณได้ด้วยนะคะธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนทีนี้เดี๋ยวเรามา เปิดเพิ่มกัน เพราะตำแหน่งอนาคตของคุณมันขึ้นเดอะสตาร์นะความสัมพันธ์นี้คาดหวังได้นะเนี่ยเนาะ บางท่านบางคนมีคนเก่าๆกลับมานะคะขอโอกาส คุณก็อาจจะกังวลใจว่าเอ๊ะเขากลับมาทำไมจะเป็นไปได้ไหมความสัมพันธ์นี้ มันคาดหวังได้นะไพ่บอกเพราะว่าการที่เขากลับมาเขาอาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณก็ได้นะคะในกรณีที่คุณยังรักกันอยู่ทั้งคู่ ขอดูว่าเขารู้สึกยังไง ดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับความรักของคุณกันก่อนดีกว่ามา จะเกิดอะไรขึ้นกับความรักของคุณบ้างนะคะ สองไม้นะคะ คุณจะได้เจอกับความรักที่คุณรอคอยแล้วก็ปรารถนาที่จะได้เจอ บางท่านบางคนโสดมานานนะคะรอเจอคนคนนี้มานาน หรือคุณ อาจจะรอคอยการได้พบได้เจอกันก็ได้ถ้าเป็นรักทางไกลนะคุณอาจจะเจอกันผ่านโลกออนไลน์นะคะ หรือความสัมพันธ์นี้น่าจะเป็นอะไรที่มองการไกลร่วมกันได้6เหรียญนะคะความรักที่เขาจะทุ่มเทให้กับคุณ เท่านั้นนะคะเนี่ยต่อให้จะเป็นรักทางไกลหรือว่า เป็นรักออนไลน์นะคะคนคนนี้เขาค่อนข้างที่จะทุ่มเทกับคุณมากๆเลย5ดาบ Knight ถือเหรียญ The Hermit ชาวเมถุนคุณอาจจะไม่ได้คิดหรือคาดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วก็ได้นะ คุณเฉยๆนิ่งๆคุณไม่ได้ขวนขวายในเรื่องของความรักแล้ว แต่พอคุณมาเจอคนคนนี้คนคนนี้เขาทำให้คุณรู้สึก มีความหวัง ในเรื่องของความรักขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งมีพลังงานของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรด้วยนะคะ2เหรียญ ก็อย่างที่บอกอาจจะมีพลังงานของคนเก่าๆกลับมาในความสัมพันธ์ได้ด้วยนะคะถ้าคุณยัง รอใครบางคนแล้วคุณรู้สึกว่า ความสัมพันธ์นั้นยังเป็นไปได้คุณยังเชื่อและศรัทธาว่าเขาเป็นคู่ของคุณ แล้วเขาเป็นคู่ของคุณจริงเขาจะกลับมานะคนที่คุณรอคอยก็เป็นการกลับมาที่ค่อนข้างที่จะจริงจังนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์นี้ มีโอกาสที่จะเยียวยาซึ่งกันและกันแล้วก็ไปต่อได้ในความสัมพันธ์ด้วยนะคะในกรณีที่เป็นคนเก่า สิ่งที่นกเห็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ของคุณคือมีการประคับประคองความสัมพันธ์นี้ค่ะ มีการทุ่มเทลงทุนลงแรงในความสัมพันธ์นี้ตัวเขาเองค่อนข้างที่จะจริงจังในความสัมพันธ์นี้มากๆ ความสัมพันธ์นี้อาจจะไม่ได้เร็วมากนะคะแต่ว่าเห็นถึงความพยายามแล้วก็ความตั้งใจของคนที่รักคุณนะคะเนาะ ขอดูนะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างคะความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณค่ะ6ดาบ อยากเดินทางมาเจอในเนี้ยถ้าอยู่ไกลกันนะคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนทางไกลชาวต่างชาติหรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านภาษา ด้านการเดินทางการท่องเที่ยวนะคะเป็นคนที่โปรไฟล์ดี ก็ได้ เขารู้สึกยังไงกับคุณ ดาบถ้าความรักของคุณเนี่ยมีอุปสรรคนะคะมีปัญหา หรือว่ามีคู่แข่งในความสัมพันธ์คนคนนี้เขาไม่ยอมแพ้นะคะเขาตั้งใจแล้วก็จริงจังกับคุณมากๆเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่คนที่เขาปรารถนา เขามองว่าคุณเป็นคนที่น่าค้นหามากๆนะคะเป็นคนเก่งเป็นคนที่มีความสามารถ คุณอาจจะเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารได้นะคะเขาปรารถนาที่จะให้ความสัมพันธ์นี้ เติบโตขึ้นได้นะคะตอนนี้ ความรู้สึกของเขาเขาอาจจะยังไม่ได้รู้จักคุณดีพอก็ได้ในบางท่านบางคนความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจน เขาอาจจะมีอะไรหลายๆอย่างนะคะที่เขาสงสัยในตัวคุณคือตัวคุณเองเป็นคนที่มีเสน่ห์ เขาอาจจะมองว่าคุณมีช้อยไหมมีตัวเลือกหรือเปล่า มีอะไรปิดบังเขาหรือเปล่าด้วยนะคะแต่ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณก็เป็น10ถ้วยก็คือ เขาจริงจังแล้วก็เขาคิดถึงการที่จะสร้างครอบครัวกับคุณด้วยนะคะคนคนนี้ เพราะเขามองว่าคุณคือรักแท้ของเขาเป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่เพียบพร้อมแล้วเขาก็พร้อมที่จะหยุดอยู่ที่คุณด้วยนะคะคนคนนี้ ดูสิคะอยากจะลงเรือลำเดียวกันกับคุณ ถ้าเป็นคนเก่าๆเนี่ยเขาสงสัยว่าคุณยังรักเขาอยู่ไหมคุณยังต้องการความสัมพันธ์นี้ไหมคุณยังอยากจะให้โอกาสเขาหรือเปล่า เขาอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้อยากจะมาสานต่อความสัมพันธ์นี้นะคะ เขายังหวงแหนความสัมพันธ์นี้มากๆช่วงที่ไม่มีคุณเขาก็รู้สึกแย่มากๆด้วยเช่นกันเนาะถ้าเป็นคนเก่านะ มาดูกันค่ะว่า คุณรู้สึกยังไงกับเขาบ้างชาวราศีเมถุน ความรู้สึกของคุณค่ะ ความรู้สึกของคุณเป็นเช่นไรบ้าง The Chariot ค่ะ 6 เหรียญ 2 ไม้ ในกรณีที่คุณยังรอคนเก่านกมองว่าคุณยังอยากที่จะพยายามต่อแล้วก็ไปต่อในความสัมพันธ์นะ คุณยังอยากที่จะทุ่มเทในความสัมพันธ์นี้ คุณยังรอเขา คุณยังสืบยังส่อง คุณยังดูชีวิตของเขาอยู่ แล้วก็พร้อมให้โอกาสเขานะคะ เนาะ พร้อมให้โอกาส แล้วคุณก็ยังคาดหวังในความสัมพันธ์นี้นะคะ ว่ามันจะเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ย ขอดู7ถ้วยหน่อย คุณพร้อมให้โอกาสเขาจริงๆนะคะ คนคนนี้ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีกรกฎนะคะ หรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทาง วิศวกรนะคะ ทำงานเกี่ยวกับงานช่าง หรือว่าต้องเดินทางอยู่ตลอดเวลาก็ได้ คนคนนี้นะคะ คนในเครื่องแบบก็ได้นะ คุณยังรอเขา คุณยังรักเขานะคะ คนคนนี้ คุณยังมีความรักที่มั่นคงให้กับเขาอยู่ ถ้าคุณนึกถึงคนเก่านะ แล้วก็คุณน่าจะมีช้อยมีตัวเลือก แต่คุณรู้สึกว่า คุณไม่ต้องการใครเลยอะ แม้ว่าคุณจะเจอโอกาสที่ดี โอกาสใหม่ๆเข้ามามากมาย แต่คุณก็ยังรอคนคนนี้ เพราะคุณยังมีความรักที่มากมาย แล้วก็เป็นความรักที่มั่นคงให้กับเขา แต่ถ้าไม่ใช่คนเก่า คนที่อยู่ในความสัมพันธ์น่ะ นกรู้สึกว่าคนคนนี้แหละ เป็นคนที่ สามารถที่จะชนะใจคุณได้ ทำให้คุณใจอ่อน ทำให้คุณอยากจะมีความรัก ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง คืออย่างที่บอกว่าชาวราศีเมถุนเองอะ คุณอาจจะไม่ได้คาดหวังในเรื่องของความรักแล้วนะคะ แต่พอมาเจอคนคนนี้นะ คุณเห็นความพยายามความตั้งใจของเขา สิ่งที่เขาทุ่มเทนะคะ ความจริงใจของเขาเนี่ย ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณใจอ่อนนะคะ แล้วคุณก็รู้สึกดีกับเขามากๆนะคะ ต่อให้คุณมีช้อยมีตัวเลือกเข้ามามากมาย คุณก็รู้สึกว่าคนคนนี้แหละพิเศษกว่าคนอื่น เขาคือคนที่ใช่ คนที่คุณปรารถนานะคะ คุณก็พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขานะคะเนี่ย บางท่านบางคนเนี่ยเปิดใจยากมาก แต่คนคนนี้ทำให้คุณอยากจะเปิดใจในเรื่องของความรักด้วย ขอดูนะคะว่าเขาจะทำยังไงต่อนะคะ เขาจะทำยังไงต่อคะ 6 ดาบ โดดเด่นขึ้นมาก็เป็นคนที่อยู่ห่างไกลกันได้ด้วยนะคะเนี่ยThe Fool สิ่งที่เขาจะทำเนี่ย ถ้าคนที่อยู่ห่างไกลกันนกมองว่ามีโอกาสได้เดินทางมาพบมาเจอกันด้วย จะเป็นการเดินทางมาเพื่อพิสูจน์รักแท้ ให้คุณได้มั่นใจว่าเขารักคุณจริงๆเขาต้องการที่จะ สร้างอนาคตกับคุณจริงๆ เขาจะพิสูจน์ตัวเองเขาจะพิสูจน์ความรักครั้งนี้ให้กับคุณได้เห็นนะคะ The Wheel of Fortune จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็จะชัดเจนมากขึ้นมีการวางแผนอนาคตร่วมกันมากขึ้น ถ้าเป็นคนเก่าๆเนี่ยมีโอกาสได้กลับมาเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดู มีการเปลี่ยนแปลงมากกว่าเดิมมากๆเลย ก่อนหน้านี้ถ้าความสัมพันธ์ไม่ได้จริงจังหรือดูไม่ชัดเจนอะไรนะคะ การกลับมาเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้ ในความสัมพันธ์เก่าเนี่ยนกมองว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีค่ะ เพราะว่าขึ้น The Wheel of Fortune นะคะคุณและเขาก็เป็น พรหมลิขิตโชคชะตานะคะที่จะต้องแบบวนกลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งซึ่ง อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่คุณและเขาได้กลับมาในความสัมพันธ์นี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า คือยังไงคนคนนี้เขาก็ต้องกลับมานะคะคุณจะอยากให้กลับมาหรือไม่ก็ตามแต่ก็ขึ้นอยู่ที่คุณนะคะว่าคุณจะยังกลับไปหรือเปล่า เนาะ เพราะว่าการตัดสินใจอยู่ที่ชาวราศีเมถุนเอง ทิศทางความสัมพันธ์ค่ะเป็นเช่นไรบ้างคะ สามถ้วยนะคะข่าวดีเรื่องที่น่ายินดีจะเกิดขึ้นกับคุณ สามดาบ The Devil สองถ้วย สามดาบคือเก้าดาบ The Empress โอเคบางท่านบางคนนะ เขาอาจจะมีในเรื่องของ รักสามเศร้ารักซ้อนมีมือที่สามเข้ามาเขาก็อาจจะต้องไปเคลียร์นะคะเคลียร์ตัวเองหรือว่าก่อนหน้านี้เขามีการคบซ้อน ให้เราเป็นช้อยหรือตัวเลือกของเขาหรือเขามีช้อยมีตัวเลือกเนี่ย เขาเหมือนกับว่า เขากลับมารู้ใจตัวเองแล้วนะคะว่าคนที่ เขาปรารถนาแล้วคนที่เขารักหรือว่ารักเขามากที่สุดก็คือคุณนะคะ เนี่ยนกมองว่าเขาเลือกคุณ นะ หรือว่าคนคนนี้อาจจะเป็นในลักษณะของคนเจ้าชู้นะก่อนหน้านี้เจ้าชู้ ทำให้คุณเสียใจนะคะผิดหวังอะไรก็ตามนะนกมองว่าเขา จะกลับมาทำให้ความรักครั้งนี้มันดีกว่าเดิม เขาจะกลับมาแล้วก็มอบความรัก ที่ควรค่ากับคุณมากๆเลยนะคะคุณจะได้รับความรักจากคนคนนี้เป็นความรักที่ ที่ควรค่ากับคุณนะคะนะก่อนหน้านี้ไม่รู้เขาอาจจะเคยทำอะไรให้คุณต้องเสียใจนะคะเจ็บปวดก็ตามนกมองว่าการกลับมาครั้งนี้ของเขาค่อนข้างที่จะคลั่งไคล้คุณมากๆนะคะอยากจะผูกมัดอยากจะชัดเจนนะคะ ชัดเจนเลยแล้วก็เขารักคุณมากๆ เขาจะทำให้ดีที่สุด ให้สมกับที่คุณให้โอกาสกับเขาอีกครั้งหนึ่ง ในกรณีคนเก่านกมองว่าการกลับมาครั้งนี้ของเขานะคะ คุณคือหนึ่งเดียวในใจเขาคุณคือ คนที่ใช่คนที่เขาปรารถนาแล้วเขาจะไม่ทำให้คุณเสียใจหรือว่า เจ็บปวดอีกแล้วนะคะ เขารักคุณค่ะ คุณและเขามีโอกาสได้กลับมาในความสัมพันธ์นี้ได้กลับมาเป็นคนรักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าเหมือนตัดกันไม่ขาดด้วยนะคะขึ้น The Devil นะยังมีความรักยังมีความผูกพันต่อกันและกันด้วย สำหรับคนที่ไม่ใช่คนเก่านกมองว่า โอ้โหความสัมพันธ์นี้นะ คุณได้เจอกับเนื้อคู่ของคุณนะคะคนที่ ควรค่ากับหัวใจของคุณแน่นอนก่อนหน้านี้คุณอาจจะเคยเสียใจผิดหวังในเรื่องของความรักมามากมาย คุณอาจจะคิดมากคุณกลัวนะคะคุณกลัวที่จะต้องแบบเสียใจผิดหวังนะคะบางท่านบางคนไปเจอกับคนที่เจ้าชู้คบซ้อนอะไรอย่างเงี้ย แต่ครั้งนี้ค่ะคนที่คุณเจอเนี่ย โอ้โหเขาควรค่ากับหัวใจของคุณมากๆคุณจะถูกรักนะคะถูกดูแลเอาใจใส่ เขาจะมีแต่ความปรารถนาดีให้กับคุณน่ะ ขึ้น3ถ้วยคุณอาจจะเจอกันผ่านสังคมนะคะผ่านงานเลี้ยงหรือว่างานสังสรรค์ ผ่านเพื่อนก็ได้นะ โอ้คุณมีคนคนนี้เข้ามาในชีวิตอะค่ะความรักของคุณมีความสุขมากๆเลย เพื่อนของคุณเพื่อนของเขานะคะ ก็เข้ากันได้ เขาจะคลั่งรักคุณมากๆเลยอะคนคนนี้แล้วก็ หึงหวงคุณด้วยนะคะทั้งรักทั้งสิเน่หา พิศวาสคือคนคนนี้ เข้ามาเขาจริงจังแล้วก็อยากจะชัดเจนกับคุณมากๆเขารักคุณนะคะเนี่ยมีทั้งความรักทั้งความแบบคลั่งไคล้อะ หึงหวงคุณมากๆแล้วคุณและเขาเนี่ย จะมีแรงดึงดูดต่อกันมากๆเลย ต่างคนต่างคลั่งรักกันนะคะแล้วก็จะเป็นรักที่ นำไปสู่ การสร้างครอบครัวนะคะเป็นความรักที่มั่นคงเนาะขึ้น10เหรียญพลังงานหลักของคุณคือคุณจะเจอเนื้อคู่แล้วก็คือคนคนนี้นั่นเองเนาะ ไนท์ถือกระทานะคะไม่ต้องกลัวคนคนนี้เขารักคุณแล้วเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อพิสูจน์รักแท้ให้กับคุณ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะ รักคุณปรารถนาคุณมากๆแล้วเขาจะเป็นฝ่ายเข้าหาคุณด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็น ทิศทางความสัมพันธ์เนาะขอดูค่ะว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับคุณบ้างคะ อยากบอกอยากแนะนำอะไร5ดาบ คนที่ ถอดใจในเรื่องของความรักคุณไม่ได้คาดหวังอะไรแล้วนะคะ คุณเฉยๆกับความรักแล้วไพ่บอกว่าคุณจะมีความรักเข้ามานะคะแล้วก็ความรักครั้งนี้เป็นไปได้สามารถที่จะพัฒนาต่อได้ คุณอาจจะอยู่ๆก็มีคนติดต่อมาทักมาหาคุณอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่มีคนเก่านะคะคนที่คุณก็ยังไม่สามารถที่จะเอาเขาออกจากหัวได้เนี่ยนกมองว่า มีโอกาสที่เขาจะกลับเข้ามาด้วยนะเขาอาจจะติดต่อคุณมาเร็วๆนี้นะคะ ค่ะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกการรับชมรับฟังขอบคุณทุกการติดตามนะคะทั้งติดตามเก่าติดตามใหม่ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะคะนกขอบพระคุณมากๆเลยจริงๆค่ะใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของเราเองเลยก็แอดไลน์มาได้ตาม ID ไลน์ที่ ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ